จ๊ะเอ๋พี่น้อง ปูหนีบอีปีก่อน ปูหนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลาย ปูหนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลาย มาซอยข่อยแน่ บ่เลยสมัยกันเลย <laughs> เราสมัยกันสมือสเวนพี่น้องเอ้ย วันนี้จะพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันบ่จ้า ข่อยก็สบายดีอยู่ นี่ นี่ อีหยังนี่ โบ้ย เราสมัยกันเลยเต็มถาดคือเก่านี่ ยำวุ้นเส้น เส้น เส้น เส้นใส่สะใบายนาง สะใบายนาง มันบอกเพิ่นเอิ้นสะใบายนางบ่ ผ้าขี้ริ้วห่อทองยายชมพู่อะ เนี่ย ผ้าขี้ริ้วห่อทองยายชมพู่เพิ่นเอิ้นสะใบายนาง มันบ่จ้านบ่ <laughs> แล้วสะแมนแตน <laughs> สบายดีกันสุขุสุขคนนะจ้าเนาะ ยายพูดกันสบายดีอยู่จ้า เห็นไหม พุ้นน่ะผักเต็มเลยพุ้นน่ะ ผักสดใหม่ๆ จากร้านค้า บ่แม่นจากสวน <laughs> หมู่เพิ่นปลูกในสวนเนี่ย ผู้ไปปลูกในร้านค้าเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> หิมะบัดที่นี่เดี๋ยวเปิดโคกก่อน มา มา มาลุยกัน ลุยกัน มาสิมา มาโซยกัน โซยกัน ออกมาโซย ออกมาโซย มาโซยยำวุ้นเส้นผ้าขี้ริ้วห่อทองหมูสับ กับยายชมพู่ <laughs> มาซื้อเลขของยายพูเนี่ย ลอตเตอรี่มามื้อนี้ ลอตเตอรี่มามื้อนี้แล้วจ้าเด้อ เดี๋ยวผู้ใดจองลอตเตอรี่ เดี๋ยวยายพูกินข้าวอิ่มแล้วสิส่งให้เด้อจ้าเด้อ ขอเวลากินข้าวก่อน ขอเวลากินข้าวก่อนนะเธอ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วยายชมจะส่งลอตเตอรี่ให้นะคะ คนที่จองลอตเตอรี่ไว้นะคะ คนที่ยังไม่ได้จองก็เร่เข้ามา เร่เข้ามานะคะ มาสั่งซื้อลอตเตอรี่นะคะ เสียโชคดีกับพี่น้องทุกผู้ทุกคน เลิศ สะแมนแตนพี่น้องเอ้ย ผ้าขี้ริ้วยายชมพู่ ลุยเลยบัดทีนี้ อันนี้ยังไม่แก้เผ็ด นี่ อันนี้ไม่แก้เผ็ดพี่น้องเอ้ย อวยก่อน อวยก่อน อันมันเป็นข้าวต้ม ข้าวต้มผัดไหมจ้ะ ข้าวต้มผัดแล้วก็อัน เพิ่นเอิ้นอีหยังน้อยเนาะ อัน ขนมจ๊อกบอก ขนมจ๊อกบ้านเฮานี่เจ้า ขนมจ๊อก ขนมจ๊อกกับข้าวต้มผัดนะเจ้า มากินด้วยกัน นี่เดี๋ยวเขากลับทางกลับด้านก่อนเจ้า มันจะได้สุกเส้นหมอๆ ก็ มองหันก็ ลอตเตอรี่มาแล้วนะ คนไหนที่จองลอตเตอรี่ไว้นะ เดี๋ยว โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> มันจะโดนแก้วแตก มาซุ่มซ่ามซุ่มซึมเนี่ยมา อันคนไหนที่จองลอตเตอรี่ไว้นะ เดี๋ยวยายชมพู่กินข้าวเสร็จก่อน เดี๋ยวจะส่งลอตเตอรี่ให้หน่อยเจ้าเนาะ นี่ขอวางนี่กำเตอะ มันไม่ตีวางนะเจ้า มันมองมาหันกับข้าวนะบ่ ก็เอาจีอ่ะ นี่ มองมาหันกับข้าว นี่ก็ เอาจีอี้ก็ได้อ่ะ เอาวางนี่ก็ อ่ะ นี่ เนี่ยวางนี่ก็ได้อ่ะ นี่ก็ วางไปเถอะ ก็มาสูบเส้นกันนี่ ดื่มโค้กกันก่อน มันเย็นนะ อากาศมันร้อน ดื่มโค้กเย็นๆ หวานๆ มา โอ้ย เหมาะซ่า จะอี้นะเจ้า เนาะ กินน้ำแข็งตัวจ้อนไปไหนก็ เหมาะเลิศสะแมนแตนขอคนก่อน ยังไม่ได้ชิมนะนี่นะยำวุ้นเส้นนี่นะ ขอคนกันคนตำอู้ยขับเพชรแต่ ฟอสีสันดู ยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นใส่เนี่ยจะผ้าคีริวห่อท้องเนี่ย มันเหมาะไง ใครเพชรฟองปะนะ โอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่ ขอชิมกัน อ้ายเหมาะเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด แต่มันเหมาะไงเหมาะเหมาะ ซุปน้ำซุปน้ำเหรอ อันนี้น้ำซุปมัน แก้เผ็ดจะได้นะ ฮ้อนฮ้อน แซ่บ นัว แซ่บนัวไม่กลัวใคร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 เอาใหญ่ก่อนเห็นมั้ย มา มันใหญ่มันใหญ่ไม่ล้ำไม่เหลือ นะ ร้อนร้อน เผ็ดมัก กรอบ อากาศมันร้อน กินน้ำเส้นเนี่ยมันเหมาะเข้าบรรยากาศ ทำไมที่ไปเที่ยวเมืองไทยเนาะ ไปเที่ยวหน้าหาด สั่งยำวุ้นเส้นมากินที่หน้าหาดโอ้ยมันเข้าบรรยากาศเหมาะ อืม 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 เกือบแข้ง มองมาทางข้างบ้าน เมื่อวานเห็นยายชมพู่สวบตำก๋วยเตี๋ยวโชว์ มื้อนี้ มองเข้ามาในบ้าน เห็นยายชมพู่สวบ ยำวุ้นเส้นโซ โอ้ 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 มันสมาสะใจแท้โน โอ้ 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 เผ็ด พี่น้องเอ้ย น้ำซุป เสียงหยังคือจั่งเสียงแมงวันที่วิ่ง ผู้ใดได้ยินเสียงบ่ มันเข้ามาแล้วย่างเหิงล่ะ โอ้ย เสียงแมงวันตัวนี้ ผู้น่ะ โอ้ย ตัวบักใหญ่นี่มันเข้ามาในบ้านน่ะ มันเข้ามาได้จังได๋ คือบ่ได้เปิดประตูมื้อนี้ มันลักเข้ามาตอนคืนนี่ โอ้ เป็นขโมยตัวนี้ โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง ได้ยินปะ ว่าไปไกลๆ เด้อ แมงวันขนาดอยู่ในเฮือนนี่ ตบขี้หูไหล ไปแม่ ห่วย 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 มันบ่คือตัวนี้ มันสิบ่มาขี้ใส่อันกับข้าวยายชมพู่ซะบ่ โอ้ มันเข้ามาแต่เหิงนี่ มันเป็นโจรติ มันเข้ามาในบ้านยายชมพู่น่ะ ตั้งเมื่อคืนนี่เด้ เมื่อเช้าบ่ได้พักได้เปิดประตู ออกไปข้างนอกเลยเด้ ตื่นตั้งแต่ตื่นมาบ่ได้ออกไปไสเลย แมงวันแม่ตัวใหญ่แฮะ ตัวใหญ่นี่เด้ เขาอีก้อยนี่ แมงวันออสเตรเลีย โอ้ย เป็นตาขี้เดียด มันตัวใหญ่คักแหม ก้นตรง อู้ ก้นมันนี่ตรงอึ้งตึงเลยพี่น้อง <laughs> ข่อยละซังแมงวันเลย สิบอกให้พี่น้อง โอ้ อันนี้คือสไบนางครับ สไบนางก็คือผ้าขี้ริ้วห่อทองนี่แหละอะ แซ่บ